ใจแล้วเนาะ
เข้าใจแล้วครับ
ติดนิดเดียว
ครับ
ตอนนี้รู้แล้ว
<chuckles> รู้ครับ <chuckles>
<laughs> ที่จริงมันอยู่ใกล้ๆใช่ไหมแต่มันต่อเนาะ
ครับ ครับ
ผมคุยคืนตอนนั่งฟังอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผม
มันเหมือนจะเข้าใจแล้วใช่ไหม
ครับมันแวบเข้ามา
พอมัน มันแวบแล้วใช่ไหม
<chuckles> ครับ
ตอนที่ผมคุยกับคุณบอยนะ
ครับผม
คุณนั่งฟังอยู่ตรงนี้มันแวบแวบแล้วใช่ไหมเพราะว่าคนฟังข้างนอกมันจะนั่น
ครับผม
แล้วทีนี้พอมานั่งตรงนี้ก็ เลยไม่ง่ายไม่ยาก
ครับ
พอพูดไปหน่อยนึงก็โพล่งเข้าใจเลย เห็นมันเลยใช่ไหม
เห็นครับ เห็น
รู้ตรงนั้น กี่ปีเนี่ยที่นี่มา จำได้
หลายที่หลาย
ไปมาทุกที่
<chuckles> ค้นหา <chuckles>
10 ปีได้ไหม
เกินครับ
เกินใช่ไหม
เกินครับ
อาจารย์ใหญ่กี่ปี
ไม่ได้
ครับ
ไม่ดีเนาะ
ครับ
ไม่เอา กี่ปีก็ช่างเขา เนี่ยแต่มาจากอาจารย์นี่ก็แป๊บเดียวแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรยากขยายความข้างใน
ครับ
พูดเรื่องปรมัตถ์กับสมมุติให้รู้แล้วก็จบ
ครับ
แค่นั้นเองนะ
มันเป็น ขบวนการ
เราไม่เข้าใจกระบวนการมันก็เลยไปตามตัวปรุง
ครับ ครับ
เลยไม่รู้ว่าหยุดก็จบแต่จริงไม่มีอะไรถูกไหมฮะ
ครับ
มีอะไรไหม
ไม่มีครับ <chuckles> ครับ
คิดไปเอง ปรุงไปเอง
ครับ
ปรุงไปเองมีธรรมะเยอะ 84,000 พระธรรมขันธ์การปฏิบัติเยอะแยะที่ใจได้คิดไปเองทั้งนั้นถูกไหมฮะ
ครับผม ครับ
ไปนั่งสมาธิไปเจริญสติไปพิจารณาไป พิจารณาอย่างโยนิโสมอะไรนะ
มนสิการ
โยนิโสมมนสิการนู่นนะพิจารณาอย่างแยกคายหลงหมดเลย คิดปรุงแต่งนั้นแท้จริงไม่มีอะไรเลย
ครับ
มีแต่กู มีแต่กูไปกระทำ
คิดแล้วก็ไปรู้เองปรุงเองรู้เอง
แล้วก็หลงสภาวะด้วย
ครับ
มันก็แค่นั้นแหละ ตอนนี้กล้ายืนยันได้ไหมว่าจบกิจหมดสิ้นสงสัย
กล้าครับ <chuckles>
<laughs> คุณชื่ออะไรนะ
จารึกครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
56
อายุ
ก็ก่อนผม5 ปี
ครับ
แต่ก็เรียบร้อยแล้วนะ หมดละสม
<chuckles>
ดีแล้วที่ตัดสินใจมา
ครับ
แต่ถึงถ้าเราไม่นั่นเนี่ยมันยาวไปเลยนะ
โอ้มัน
นี่ขนาด10 ปีนะถ้าตายนี่ยาวนะมหากาพย์
มันวนเลยนะครับมันวนเวียนนะครับ
มันถ้าไม่แบบได้ตัดสินใจมาเนี่ย ผมบอยพี่หนุ่มอะไรเงี้ยก็คือ
ต้องวน
ครับ
วนเลย
ใช่
พี่หนุ่มก็แน่นแน่นกว่าผมนะ พี่
ยาวกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วก็
10 กว่าปีได้ไหม
พี่หนุ่มนี่ช่วงแรกนี่อยู่บนสนามบินเลยนะผมต้องมาให้ได้พี่หนุ่ม
ใช่เดี๋ยวไปหาผม3 ครั้งครั้งที่3เนี่ยปล่อยตัวนี้ออกไป
ครับ
แต่แกต้องรอบกว่านี้แต่ของคุณนี่เรียบร้อย
ครับ
ของแกแทบจะไม่มีอะไรแล้วคุณหนุ่ม เพราะว่าแกไม่หมดสงสัยแล้วไม่มีตัวสงสัยเลย
ครับ
ปล่อยให้ธรรมชาติมันทำงานของมันไป วันนั้นก็ได้คุยกันอยู่
มันเข้าใจกระบวนการของมันก็
ใช่คือสมมุติอะไรเราก็รู้หมดแล้วเนาะ
ครับ
แต่เราไม่เข้าใจกระบวนการ
กระบวนการมันติดตรงนี้กระบวนการของมัน
ใช่ใช่มันไม่ทัน
แล้ว ไม่ทัน
สติไม่ทันปัญญาไม่เกิด
ครับ
ตามมันไม่ทันแค่นั้นเองแท้จริงไม่มีอะไรเลย
ครับ
คือมันไม่มีเห็นแต่สิ่งมีอ่ะมันก็เลยตามแต่สิ่งมีไอ้ความไม่มีมันไม่เห็น ถูกไหมไอ้พวกนักปฏิบัติก็ไปรักษาไอ้ตัวไม่มีนี่แหละไปรู้อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
<laughs> ไปหลงรู้อยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่เข้าใจเรื่องขันธ์หรอกเข้าใจทางความคิดหมดเลยไปศึกษามาก็เข้าใจมาอธิบายได้หมดเลยอันนี้มันเข้าใจจากข้างในนะตัวขันธ์เนี่ยมันก็เข้าใจเยอะหรอก
ครับ
มันยังมีการปฏิบัตินี่ไงครับ
อืม
มันมีการปฏิบัตินี่แหละตัวดี
ยิ่งไปเพ่งยิ่งไปดูจิตดูอะไรนี่หลงหมดเลยนะไปดูจิตในอ่ะ
ครับ
พอพูดว่าครูเอาพูดว่าปฏิบัติมันจะมองเห็นการกระทำทันที
เพราะพระเจ้าไม่ได้ให้ดูข้างในดูกายนอก ดูกาย พระองค์ไม่ให้เข้าไปดูข้างใน
ทีนี้เราก็วิ่งวนเลยนี่วนไปเรื่อยเดี๋ยวเปลี่ยนครู
มันหลง
โอ้
เดี๋ยวก็เปลี่ยนอุบาย
โอ้ดิ้นไป <laughs> ดิ้นนะ <laughs> ดิ้นไปเรื่อย
ท่านก็ไม่นานเนาะนั่งฟังผม คุยกับคุณบอย
ครับ ครับ
แล้วก็มานั่งตรงนี้
คุณบอยก็โอเคไหมครับ
ก็ยังเดี๋ยวให้อาจารย์กมลไล่แกเหมือนแกต้องการคำตอบอยู่เหลืออยู่ แต่คือทันหมดแล้วก็ยังไม่เข้าใจกระบวนการมันแค่นิดเดียวนะ
ครับ
คือต้องการคำตอบนิดเดียว ลองให้อาจารย์กมลไปเคลียร์กัน เหมือนแกเข้าใจก็ทันหมดแหละแต่มันก็ยังเจ้าตัวนั้นอยู่อ่ะมันไม่ยอม
นะครับ
มันไม่ยอมจบ
ไม่ยอมเดี๋ยวบอยก็มองดูยัง ครับ
ถ้ายอมตอนนั้นก็จบเลยแต่เขาไม่คิดไม่ปรุงแล้วนะเหมือนเขาทันตัวเองหมดเลย
ครับ
นั่นแหละ เนี่ย ถ้ามีเวลาอยู่หลายวันนะปุจฉาวิสัชนาเข้าใจ
จะดี จะดีจะดี
จบ
ใช่ใช่
ผมบอกเลยเพราะว่าแกตั้งมั่นอยู่แล้ว
คุณบอลน่าจะวันสองวัน
ขนาดคุณหนุ่มไปหาผมตอนแรกนะก็ยังไม่ได้เปิดปัญญาผมก็พูด
ก็มาเย็นๆมาผ่อนคลายมาฟัง
กลับไปก็นั่นอยู่
ครับ
พอวันที่สองก็ไปเปิดปัญญากับผมอีก ก็ยังไม่นั่นเพราะว่าคนเยอะ วันที่สามไปผมก็นั่งคุยอยู่ว่าจี้แกเลยสักพักออกมาอยู่ข้างนอกว่ะหลุดออกมาเอ้า ไม่มีอะไร <laughs> นั่นแหละ ก็โอเค ผมก็ อนุโมทนาด้วยนะครับ
ครับผมว่าครับ
ครับผมครับแกมาแกก็กราบผมเลยนะตรงเนี้ยนั่งกราบผมเลย ใช่ไหมล่ะ ที่ว่าผมบอกว่าอธิษฐานก่อนเดี๋ยวก็นั่งนี้แกนั่งกราบผมเลย โอเค สมความปรารถนา
ฟังอาจารย์
ได้คลิปผมมาจากไหน
หลายหลายหลายวันนะครับ
ใครส่งให้
คลิปพอผมฟังอาจารย์ไม่นานนะ ไม่ประมาณนึก ช่วงที่พี่หนุ่มมาหานี่ประมาณ
เป็นเดือนนะครับ
ไม่ประมาณเดือนนึง ผมฟังคลิปอาจารย์ ประมาณสัก10กว่าเที่ยว20กว่าเที่ยวเอง ครับ
แต่มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจครับฟังว่า
ใครส่งให้คุณหนุ่มเนาะ
มีในกลุ่มญาติธรรม ส่งให้แล้วก็
ก็มาจบกันเยอะแล้วนะ
พี่ประมวล
เออ
พี่มง
ประมวล
พี่มง
มงคล
พี่มงคลพี่มงคลส่งให้ผม
คุณมงคลแกก็พาน้องแกมาหาผมที่นี่แหละ
ครับน่ะพี่มงคลส่งให้
แล้วคุณมงคลเนี่ยก็ส่งให้ผู้ใหญ่เจียม
ส่งให้ผม ครับ
ผู้ใหญ่เจียมส่งให้คุณแกะ
ครับ
ที่ออสเตรเลียอีก
นะว่ามันอยู่ในรู้จักหมด
ใช่
โอ้รู้
ก็ไปกันนั่นแล้ว
รู้
เหลือผู้พิพากษาผู้พิพากษาจะเอาความคิด
ครับ
<laughs> ไม่ยอม
ครับ
แต่คุณแทนภรรยาแกน่ะ
รู้ครับผู้
นั่นแล้ว
ครับผม
พิพากษาที่แต่คุณแทนมาหลุดก่อนผมมาวันหนึ่ง
ครับนะ
มาเข้าใจตรงนี้
ผมรู้จักหมด
เอ้ยรู้จักผมรู้จัก
โอเค ก็เป็นญาติธรรมกันเนาะอยู่ด้วยกันมานาน
ครับเป็น
แสดงว่ารุ่นนี้ก็น่าจะ10 ปีขึ้น
ก็กับท่านสมหมายก็รู้จักไหม
ผม 9นะครับ
เออ
ท่านสมหมายรู้จักกันไหม
ผมอยู่ 9 ปีพอคุณบอยลงจากรถมาผมบอกเออ นี่ รู้เลยเราเคยเจอกันที่อาจารย์แห่งนี้
<laughs>
คนเราอยู่งงๆวันพอเดินไปเจอกันโอ้ผมจำท่านได้แล้ว
ครับอืม คุณบอยตั้งใจมาก
ตั้งใจมากไม่ได้อย่าตั้งใจมาก
ตั้งใจนั่นแหละ ไปตั้งเป้าเนี่ย
<laughs> ตั้งใจมาก
มันจะยากครับ
ครับตั้งใจ
ตั้งใจมากไม่ได้
ความอยาก
มันจะเหมือนคุณสุทัศน์แต่วันนั้นตอนแรกตั้งใจฟังผมใช่ไหมที่เมื่อวานผมทำคลิปอ่ะ มันก็เลยตัวในมันต้านอยู่ไงมันต้องการคำตอบอ่ะทีเนี้ยพอมันตั้งใจอ่ะมันต้องเอาอยากจะเอาให้หลุดอ่ะ
ครับ
มันตั้งใจมาก
ตั้งใจมาก
ครับ
มันไม่วางครับ
มันไม่วาง
ไม่ว่า
ถ้ามันวางเหมือนไก่ต๊อกอ่ะ ตั้งใจที่จะเอาผมคุยเป็นชั่วโมงอ่ะ
เอออะเอออะ
ชั่วโมงกว่าอื้ออะอื้ออะเฮ้ยเห็นอาจารย์เหนื่อยเห็นผมเหนื่อยก็เลยช่างหัวมัน พอช่างหัวมันตัวอย่างมันหายมันเห็นปุ๊บมันไม่มีอะไรไง
ครับ
โอ้ก้มลงกราบผมเลยลูกป้าตุ๋ยอ่ะรู้จักป้าตุ๋ยเนาะ
ครับรู้รู้
เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวผมจะจับทำคลิป งวดก่อนเนี่ยลืม แกมาแกตั้งว่าเดี๋ยวอาจารย์ป้าตุ๋ยไปเทพสถิตก่อนเดี๋ยว ค่อยทำคลิปแต่ผมก็ลืมงวดก่อนแกมา2 วันเอง มากับพวกพี่พัดป้าจี สามสาว แต่วันนี้แกมากับคุณหนุ่มมั้งเดี๋ยวผมจะจับทำคลิป
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับสาธุเจริญในธรรมแล้วโอเคนะฮะ